อะถะครั้งนั้นเตอาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นโอหายะละแล้วนางอาชีวกังซึ่งอาชีวกนั้นปุนับปุนังวัตวาอนิชมานังผู้กล่าวแล้วบ่อยๆไม่ปรารถนาอยู่อคะมังสุได้ไปแล้วโสปิอาชีวโกอันว่าอาชีวกแม้นั้นยัตวารู้แล้วเตสังอาชีวกานังคตะภาวังซึ่งความที่แห่งอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไปแล้ววิวริตวาเปิดแล้วทวารังซึ่งประตูวัจจกุติยาแห่งวัจจกุดีโอรุยหะลงแล้วขาทติย่อมเคี้ยวกินคูถังซึ่งคูดอาโลปการังอันกระทำซึ่งคำหัตเถหิด้วยมือทั้งหลายอุโพหิทั้งสองอาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายปหินิงสู่ส่งไปแล้วอาหารังซึ่งอาหารอันโตคามโตจากภายในแห่งบ้านตัสสะอาชีวกัสสะแก่อาชีวกนั้นโสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นนาอิจติย่อมไม่ปรารถนาตังปีอาหารังซึ่งอาหารแม้นั้นวุจมาโนปีแม้ผู้อันอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวอยู่ปุณปุนางบ่อยๆอาหะกล่าวแล้วว่าอัตโถนว่าความต้องการอิมินาอาหาเรนะด้วยอาหารนี้อัตถิมีอยู่เมแก่เรานะหาไม่ได้อาหารโรนว่าอาหารเมอันเราลัดโถได้แล้วอิติดังนี้อาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้วว่าอาหารโรนว่าอาหารตยานท่านลัดโถได้แล้วกหังฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้โสอาชีวโกนว่าอาชีวกนั้นอาหะกล่าวแล้วว่าอาหารโรนว่าอาหารเมนเราลัดโทได้แล้วอิทะฐาเนวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้โสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นเตหิอาชีวเกหิวุจมาโนอันอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวอยู่วัจนังซึ่งคำพหุงปีแม้มากทิวเสปีแม้ในวันทุติเยที่สองตติเยที่สามจตุเถที่สี่เอวังอย่างนี้วัตวากล่าวแล้วว่าหังกันว่าเราภวิสามิจักมีอิทะฐาเนวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้นาอิชติย่อมไม่ปรารถนาคันตุงเพื่ออันไปคามังสู่บ้านอาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายมันเตตวาปรึกษากันแล้วว่าอายังอาชีวกวนว่าอาชีวกนี้นะเอวะอิชติย่อมไม่ปรารถนานั่นเทียวปวิสิตุงเพื่ออันเข้าไปคามังสู่บ้านทิวเสทิวเสในวันในวันนะอิชติย่อมไม่ปรารถนาอาหาริตุงเพื่ออันนำมาอาหารังซึ่งอาหารอามเหหิปหิตังอันเราทั้งหลายส่งไปแล้ววาทติย่อมกล่าวว่าอาหารโรนว่าอาหารเมนเราลัดโทได้แล้วอิทะฐาเนเอวะในที่นี้นั่นเทียวอิติดังนี้โสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นกโรติย่อมกระทำกิงนุโขซึ่งอะไรโหนเล ไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายปริคันหิสามะจะกำหนดจับนางอาชีวกังซึ่งอาชีวกนั้นอิติดังนี้ปวิสันตาเมื่อเข้าไปคามังสู่บ้านโอหายะละเอกังชนังซึ่งชนคนหนึ่งชเนซึ่งชนทั้งหลายทเวสองปริคันหนัตถังเพื่ออันกำหนดจับตัสปิอาชีวกัสสะซึ่งอาชีวกแม้นั้นขมิงสุไปแล้วเตอาชีวกาอันว่าอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นคัดฉันตาวิยะเป็นราวกับว่าไปอยู่ปัจจโตข้างหลังหุตวาเป็นนิลียิงสู่แอบแล้วโสปิอาชีวโกอันว่าอาชีวกแม้นั้นยัตวารู้แล้วเตสังอาชีวกานังคตะภาวังซึ่งความที่แห่งอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้ไปแล้วโอรุยหะลงแล้ววัจจกุติงสู่วัจจกุดีปุริมานเยนะเอวะตามนายอันมีในโกฏนั่นเทียวขาตติย่อมเคี้ยวกินคูถังซึ่งคูดอิตเรอาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายเหล่านอกนี้ทิตวาเห็นแล้วกิริยังซึ่งกิริยาตัสสะอาชีวกัสสะของอาชีวกนั้นอาโรจะยิงสู่บอกแล้วอาชีวกานังแก่อาชีวกทั้งหลายอาชีวการว่าอาชีวกทั้งหลายสุตวาฟังแล้วตังวัจนังซึ่งคำนั้นวัตวากล่าวแล้วว่าโหโอกรรมมังอันว่ากรรมภาริยังหนักสเจท่าว่าสาวการว่าสาวกทั้งหลายสมณัสสะโคตมัสสะของพระสมณะผู้โคดมชาในยุงพึงรู้ไสปะกาสายยุงพึงประกาศอกิติงซึ่งวาจาไม่ใช่เกียรติอามหากังของเราทั้งหลายว่าอาชีวกาอันว่าอาชีวกทั้งหลายขาธมานาวิจรันติย่อมเที่ยวเคี้ยวกินอยู่คูถังซึ่งคูดอิติดังนี้อายังอาชีวโกอันว่าอาชีวกนี้อนุชวิโกเป็นผู้สมควรอามหากังแก่เราทั้งหลายโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้อิติดังนี้นี้หริงสู่นำออกแล้วตังอาชีวกังซึ่งอาชีวกนั้นสันติกาจากสำนักอัตโนของตนโสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นเตหิอาชีวเกหิอันอาชีวกทั้งหลายเหล่านั้นนีหริโต นามออกแล้วปิติปาสาโน อันว่าแผ่นหินมีหลังเอโกก้อนหนึ่งปัทโตอันบุคคลลาดแล้วอุจจาระกรณัฐาเนในที่เป็นที่กระทำซึ่งอุจจาระมหาชนะตะแห่งมหาชนอัตถิมีอยู่โสนติอันว่าแห่งน้ำมหันตางอันใหญ่อัตถิมีอยู่ตัสมิงปิติปาสาเนณแผ่นหินมีหลังนั้นปิติปาสานังนิสายะมหาชนะสะอุจจาระกรณัฐานังอันว่าที่เป็นที่อาศัยแล้วซึ่งแผ่นหินมีหลังกระทำซึ่งอุจจาระแห่งมหาชนโหติมีอยู่โสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นคันตวาไปแล้วตัถะฐาเนในที่นั้นขาทิตวาเคี้ยวกินแล้วคูถังซึ่งคูดรัตติงในกลางคืนโอลุพะเหนียวลงแล้วปัดสังซึ่งข้างเอกังข้างหนึ่งปาสานัสสะแห่งแผ่นหินหัตเถนะด้วยมือเอเกนะข้างหนึ่งอุกขีปิตวายกขึ้นแล้วปาทางซึ่งเท้าเอกังข้างหนึ่งทาเปตวาตั้งไว้แล้วชันนุเก บนเขาอุทธาวาตาพิมุโขเป็นผู้มีหน้าเฉพาะต่อลมในเบื้องหน้าหุตวาเป็นวิวริตวาติตติย่อมยืนเปิดวิโมขังซึ่งปากอาคมนะกาเลในการเป็นที่มาสรีละวลัญชนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่คูดแห่งสรีระมหาชนะสะแห่งมหาชนมหาชนนว่ามหาชนทิตวาเห็นแล้วตั้งอาชีวกังซึ่งอาชีวกนั้นอุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้ววันทิตวาไหว้แล้วปุจติย่อมถามว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญไอโยนว่าพระผู้เป็นเจ้าวิวริตวาทิโต ยืนเปิดแล้วมุขังซึ่งปากกัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้อาชีวโกนว่าอาชีวกอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังนั้นว่าเราวาตะภักโขเป็นผู้มีลมเป็นภักษาอามีย่อมเป็นอาหารโรอันว่าอาหารอันโยอื่นเมของเรานัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ชนานว่าชนทั้งหลายปุจฉิงสุถามแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอาทาภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสันเตมีอยู่ตะวังอันว่าท่านเอกังปาทังอุกิปิตวาชันนุเกกัตตวาทิโตเป็นผู้ยกขึ้นแล้วซึ่งเท้าข้างหนึ่งกระทำแล้วบนเข่ายืนแล้วอสิย่อมเป็นกัสมาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ตัดบทเป็นทิโตบวกอสินะครับอาชีวโกอันว่าอาชีวกอาหะกล่าวแล้วว่าอาหังอันว่าเราอุคตะตะโปเป็นผู้มีตบะอันไปแล้วในเบื้องบนโครตโปเป็นผู้มีตบะอันกล้าอัมหิย่อมเป็นปาทวีอันว่าแผ่นดินมายาอากันตาอันเราเหยียบแล้วปาเทหิด้วยเท้าทั้งหลายทวีหิสองการปฏิย่อมหวั่นไหวตัสมาเพราะเหตุนั้นอาหังอันว่าเราเอกังปาทางอุคิปิตวาชันนุเกกัตตวาทิโตเป็นผู้ยกขึ้นแล้วซึ่งเท้าข้างหนึ่งกระทำแล้วบนเข่ายืนแล้วอัมหิย่อมเป็นหิก็อาหังอันว่าเราทิตโกวะผู้ยืนแล้วเที่ยวกาลังยังการวีตินาเมมิย่อมให้น้อมไปล่วงวิเศษณนิสีธามิย่อมไม่นั่งณปัจฉามิย่อมไม่นอนอิติดังนี้มนุษย์สานามะชื่ออันว่ามนุษย์ทั้งหลายสัทธหันติย่อมเชื่อเยพุยเยนะวจนะมัตตังเอวะซึ่งเหตุสักว่าคำโดยมากนั่นเทียวตัสมาเพราะเหตุนั้นอังคามกทาวาสิโน อันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในแว่นแคว้นชื่อว่าอังคะและแว่นแคว้นชื่อว่ามคธโดยปกติเยพุยเยนะโดยมากสังคุพิตวาแตกตื่นกันแล้วว่าอโหโออัจฉริยังอันว่าเหตุอันน่าอัศจรรย์ชานาอันว่าชนทั้งหลายตปัสสิโนผู้มีตบะเอวะรูปาปินามะชื่อแม้มีอย่างนี้เป็นรูปโหนติย่อมมีปุคโลนว่าบุคคลเอวะรูโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูปนะโนทิฏฐาปุพโพเป็นผู้อันเราทั้งหลายไม่เคยเห็นแล้วโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อภิหารันติย่อมนำไปเฉพาะสการังซึ่งสการะมหันตังอันใหญ่มาเส มาเสในเดือนในเดือนโสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นวัตวากล่าวแล้วว่าอาหารอันว่าเราภักขามิย่อมกินวาตังเอวะซึ่งลมนั่นเทียวอาหารอันว่าเราณอาหารามิย่อมไม่กลืนกินอาหารังซึ่งอาหารอันอย่างอื่นหิเพราะว่าเมเมื่อเราขาทันตสะเคี้ยวกินอยู่อาหารังซึ่งอาหารอันอย่างอื่นตะโปอันว่าตบะนัสติจะเสื่อมไปอิติดังนี้นะอิจติย่อมไม่ปรารถนากินจีวัตถุซึ่งวัตถุอะไรอะไรเตหิชเนหิอภิหตังอันชนทั้งหลายเหล่านั้นนำไปเฉพาะแล้วมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายยาจันติย่อมอ้อนวอนปุณณปุนังบ่อยๆว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมาโนนาเสถะขอจงอย่ายังเราทั้งหลายให้จิบหายปริโภโคอันว่าการบริโภคปุคเลนะอันบุคคลโครตเปนะผู้มีตบะอันกล้าตุมหาทิเสนะผู้เช่นกับด้วยท่านกะโตกระทำแล้วสังวัตติย่อมเป็นไปพร้อมหิตายะเพื่อเกื้อกูลสุขายะเพื่อความสุขทีกรัตตังตลอดกาลนานอิติดังนี้ปณะแต่ว่าโสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นวัตวากล่าวเลยว่าอาหารโรอันว่าอาหารอันโยอื่นตัสเมอันเรานั้นนารุจติย่อมไม่ชอบใจอิติดังนี้มหาชนะสะยาจนายะปีลิโตผู้อันความอ้อนวอนแห่งมหาชนบีบคั้นแล้วทะเปตวาวางไว้แล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายสัปปิผานิตาทีนี้มีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นเตหิชเนหิอาภตานิอันชนทั้งหลายเหล่านั้นนำมาแล้วชิวหักเคบนปลายแห่งลิ้นกุสักเคนะด้วยปลายแห่งหญ้าคาวิโยเจสิส่งไปแล้ววัจเนนะด้วยคำว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายคัจฉะจงไปกุศลังอันว่ากุศลเอตกังมีประมาณเท่านี้อาลังพอหิตายะเพื่อเกื้อกูลสุขายะเพื่อความสุขโวแก่ท่านทั้งหลายอิติดังนี้โสอาชีวโกอันว่าอาชีวกนั้นนักโคเป็นคนเปลือยหุตวาเป็นขาทันโตเคี้ยวกินอยู่คูถังซึ่งคูดลุนจันโตถอนอยู่เกเสซึ่งผมทั้งหลายสยามาโนนอนอยู่ภูมิยังบนแผ่นดินกาลังยังการวีตินาเมติให้น้อมไปล่วงวิเศษแล้วปัญจปนาสะวัสสานิสิ้นปีทั้งหลาย55เอวังด้วยประการฉนี้โวโลกนังอันว่าอันตรวจดูโลกังซึ่งโลกปัจจุสกาเลในการอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดพุทธานังปิโขอวิชัยตังเอวะเป็นกิจแม้อันพระพุทธเจ้าทั้งหลายแลไม่ทรงละแล้วโหติย่อมเป็นตัตมาเพราะเหตุนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งภควโตเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าโวโลเกนโตทรงตรวจดูอยู่โลกังซึ่งโลกปัจจุสสมเย ในสมัยอันขจัดเฉพาะซึ่งมืดอะยังชัมพุกาชีวโกอันว่าชัมพุกะชีวกนี้ปัญญายิปรากฏแล้วอันโตในภายในญาณชาลสะแห่งข่ายคือพระญาณสถานว่าพระศาสดาอาวจิตวาทรงใคร่ครวญแล้วว่ากินนุโขอันว่าเหตุอะไรหนอแลภวิสติจักมีอิติดังนี้ทิสวาทรงเห็นแล้วอุปนิสยังซึ่งอุปนิสัยอรหัตตสะแห่งพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายตัสสะอาชีวกัสสะของอาชีวกนั้นยัตวาทรงทราบแล้วว่าอาหังอันว่าเรากัตวากระทำแล้วเอตังอาชีวกังซึ่งอาชีวกนั้นอาทิงให้เป็นต้นภาสิสามิจะกล่าวคาถังซึ่งคาถาเอกังคาถาหนึ่งธรรมาภิสมโยอันว่าอันรู้ตลอดเฉพาะซึ่งธรรมภวิสติจักมีปานาสานังแก่พานแห่งสัตว์ผู้มีลมปราณทั้งหลายจตุราสีติยา84คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถามหาชโน อันว่ามหาชนนิสายะอาศัยอิมังกุลบุตรตังซึ่งกุลบุตรนี้ปาปุนิสติจักถึงโสติภาวังซึ่งความเป็นแห่งความสวัสดีอิติดังนี้จริตวาเสด็จเที่ยวไปแล้วบินดายะเพื่อบินดาราชกเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ปุณติวเสในวันรุ่งขึ้นบินดาปาตัปปติกันโตเสด็จก้าวกลับแล้วจากบิณฑบาตอาหะตรัสแล้วอานันทเถรังกะพระเถระชื่อว่าอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์อาหังนั้นว่าเราขมิสามิจักเสด็จไปสันติกังสู่สำนักชัมพุกาชีวกัสสะของอาชีวกชื่อว่าชัมพุกะอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระปุจิทูลถามแล้วว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหเอวะอันว่าพระองค์นั่นเทียวขมิสถะจักเสด็จไปกิงหรืออิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอามะเอออาหังเอวะอันว่าเรานั่นเทียวขมิสามิจักเสด็จไปอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาครั้นตรัสแล้วเอวังอย่างนี้ปายาสีได้เสด็จไปก่อนแล้วสันติกังสู่สำนักตัสสะอาชีวกัสสะของอาชีวกนั้นวัฒมานะกัจฉายายะในเวลามีเงาอันเจริญอยู่เทวตาว่าเทวดาทั้งหลายจินตยิงสุคิดกันแล้วว่าสัทธานว่าพระศาสดาคจติเสด็จไปอยู่สันติกังสู่สำนักชัมพุกาชีวกัสสะของอาชีวกชื่อว่าชัมพุกะสายังในเวลาเย็นจะก็โส ชัมพุกาชีวโกอันว่าอาชีวกชื่อว่าชัมพุกะนั้นวสติย่อมอยู่ปิติปาสาเนณแผ่นหินมีหลังทันตะกัตถกิลิเถ อันเศร้าหมองแล้วด้วยไม้เป็นเครื่องชำระซึ่งฟันอุจจาระปัสสาวัฏฐาเนอันเป็นที่กระทำซึ่งอุจจาระและปัสสาวะเชคุเฉอันน่าเกลียดเทวังวัดเสตุงอันว่าอันเราทั้งหลายยังฝนให้ตกวัตติย่อมควรอิติดังนี้เทวังยังฝนวัดสาเปสุงให้ตกแล้วต่างมุหุตังเอวะสิ้นการครู่หนึ่งนั่นเทียวอานุภาเวนะด้วยอนุภาพอัตโนของตนปิติปาสาโนอันว่าแผ่นหินมีหลังสุจิเป็นประเทศสะอาดนิมมโล เป็นประเทศมีมลทินออกแล้วอโหสิได้เป็นแล้วถะครั้งนั้นเทวตาว่าเทวดาทั้งหลายปุพพวัสสังยังฝนอันเป็นวิการแห่งดอกไม้ปัญจวันนังมีสีห้าวัสสาปยิงสุให้ตกแล้วอุปริในเบื้องบนอัสสะปิติปาสานสะแห่งแผ่นหินมีหลังนั้นสถานว่าพระศาสดากันตวาเสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักชัมพุกาชีวกัสสะของอาชีวกชื่อว่าชัมพุกาสายังในเวลาเย็นอากาสิได้ทรงกระทำแล้วสัทธังซึ่งพระสุรเสียงว่าชัมพุกะแน่ชัมพุกะอิติดังนี้ชัมพุโกอันว่าชัมพุกะจินเตตวาคิดแล้วว่าเอโสปุกโลอันว่าบุคคลนั่นโกนุโขเป็นใครโหนแลหุตวาเป็นทุชชาโนผู้อันบุคคลรู้ได้โดยยากวัตติย่อมเรียกมังซึ่งเราชัมพุกะวาเทนะด้วยวาทะว่าชัมพุกะอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วว่าโกเอโสว่าใครนั่นอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าชัมพุกะดูก่อนชัมพุกะอาหังกันว่าเราอิติดังนี้ชัมพุโกนว่าชัมพุกะปุจิถามแล้วว่ามหาสมณะข้าแต่สมณะผู้ใหญ่กินกันว่าอะไรอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอาชาในวันนี้ตะวังกันว่าท่านเทหิจงให้วัฒนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่อิทะฐาเนในที่นี้เอการติงสิ้นราตรีหนึ่งเมแก่เราอิติดังนี้ชัมพุโกนว่าชัมพุกะอาหะกล่าวแล้วว่ามหาสมณะข้าแต่สมณะผู้ใหญ่วัฒนฐานางันว่าที่เป็นที่อยู่อิมัสมิงฐาเนในที่นี้นัตติย่อมไม่มีอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาหะตรัสว่าชัมพุกะดูก่อนชัมพุกะตะวังอันว่าเธอมาคริอยากกระทำแล้วเอวังอย่างนี้ตะวังอันว่าท่านเทหิจงให้วัฒนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่เอกรัตติงสิ้นราตรีหนึ่งเมแก่เราปัปพชิตานามะชื่ออันว่าบรรพชิตทั้งหลายปัตเถนติย่อมปรารถนาปัปพชิตังซึ่งบรรพชิตมนุษย์สารว่ามนุษย์ทั้งหลายปัตเถนติย่อมปรารถนามนุษย์สังซึ่งมนุษย์ปะสโวนว่าสัตว์ของเลี้ยงทั้งหลายปัตเถนติย่อมปรารถนาปะสูงซึ่งสัตว์ของเลี้ยงอิติดังนี้ชัมพุโกนว่าชัมพุกะปุจิถามแล้วว่าปณะก็ตะวังว่าท่านปัปพชิโตเป็นบรรพชิตอสิย่อมเป็นกิงหรืออิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอามะเออาหังกันว่าเราปัปพชิโตเป็นบรรพชิตอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ชัมพุโกนว่าชัมพุกะอาหะกล่าวแล้วว่าสเจท่าว่าตะวังว่าท่านปัปปชิโตเป็นบรรพชิตอสิย่อมเป็นไสลาภุกังอันว่าน้ำเต้าเตของท่านโหติย่อมมีกหังฐาเนนะที่ไหน